สวัสดีครับ วันนี้พวกเรานะครับ จะพามาดูเบื้องหลังการทำเพลงเพลงแรก ของค่ายเพลงของเรานะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาบันทึก เสียงร้องกันนะครับ เพราะว่าดนตรี ทำมาแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสัตดูเบื้องหลังกัน ในการอัดร้องเพลง นะครับ กับร้องของเราวันนี้ครับ วันนี้พวกเราใช้กันวันนี้นะครับ เป็นโปรแกรมง่ายๆที่ ทางโทรศัพท์ยี่ห้อของฝั่ง Apple นะครับมีมีให้ใช้กันนะครับ นั่นก็คือ GarageBand นะครับ เพราะเครื่องไม้เครื่องมือเรายังไม่พร้อมในช่วงนี้นะครับ ยังไม่เป็นมาตรฐาน นะครับเพิ่งทำค่ายใหม่มานะครับ ก็เลยใช้สิ่งที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ก่อนนะครับ
เธอได้รู้ไว้ฉันยังเป็นห่วง
ฉันยังเป็นห่วง ดาวที่
ดาวที่เรามองด้วยกัน
เดี๋ยวก่อน
ก็ยังเห็นอยู่ทุกดวง
เราเอาตึงนี้ก่อนเนาะ ดาวที่เรามองด้วยกัน
เออ
ก็ยังเห็นอยู่ทุกดวงนี่เนาะ
ก็ยังเห็นอยู่ทุกดวง ยังรักและเป็นห่วงแค่เพียงแต่เธอ
เดี๋ยวเราเอาตึงนี้ก่อนก็ได้
โอ้มันก็จะจบพอแล้วเหรอ
ไอ้ยังก็เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาใหม่ก่อน ไอ้ยังก็เอาไว้ตัวแรกอะ
แค่เพียงห่างไกลแต่เราไม่ห่างกันนะเออแค่เพียงห่างกันแต่เราไม่ห่างไกล
แค่เพียง
เอาตีกันก็ได้เหรอ
เออเอาสองวรรคดีกว่า
เออ
เหรอ
มันจะง่ายดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกอก่อน
แค่เพียงห่างกันนะ แต่เราไม่ห่างไกลนะ
นี่ก็สบายนะอาบกัน ไปสมัยก่อนนี่ลากยาว
แน่นอนพร้อมยัง
ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เตรียมตัว
ห้า แค่เพียงห่างกัน แต่เราไม่ห่างไกล ให้เธอได้รู้ไว้ฉันยังเป็นห่วง แค่เพียงห่างกัน แต่เราไม่ห่างไกล ให้เธอได้รู้ไว้ฉันยังเป็นห่วง เอ้ยเขาเขาลบที่หายใจนี่ออกได้ก่อนไหมวะ
โอเคละ อ่ะ
ที่ที่หายใจที่มันจะอัดเจาะต่อไปถ้าถ้าบ้านมาขับ
อ๋อเอาเอากับได้อันกันไม่ได้มันมันลบกับนี่ได้
อ้าวต้องห้องใหม่เนาะ
เออ
ทางกัน
เอาเตรียมตัวด้วย เดี๋ยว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 
แค่เพียงห่างกัน เอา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 ใหม่ดีกว่า
อันมันต้องมันต้องไปฟังคำนึงเสียงนั่นนะผมเพราะมันจะเข้ามันจะนี่หน่อยมันมันจะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวดีๆเดี๋ยวขวางกันได้ปะ
ดาวที่มองอะไรยังก็อะไรยังดาวดาวก็
ดาวที่เรามองด้วยกัน
ก็ยังเห็นอยู่ทุกดวงเนาะ
ก็ยังเห็นอยู่ทุกดวง
ก็ตั้งนอกอย่ามาเสียงดังหมดเลย
มันเมินปะกันเตือนเนาะ
แค่เพียงห่างกัน แต่เราไม่ห่างไกล ให้เธอได้รู้ไว้ฉันยังเป็นห่วง ดาว
ต่อเลย
เอาเอาเอานี่ก่อนก็ได้เอาเอา เฮา เฮาเฮ้ยบอยมาฟังแล้วบ่ ก็ใหญ่
เออฟังก็ฟังอ่ะ
เอ่ออำรอบดูก่อนเนาะมันมีหน่อย
อืม
อ่ะเอาเลยเนาะ
อืม โอ้จำใช่นี่กันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปมา แจ็คไว้ อะไรกัน
แค่เพียงห่างกัน แต่เราไม่ห่างไกล ให้เธอได้รู้ไว้ฉันยังเป็นห่วง
เนี่ยเนาะ
อ่ะพอบ่
ได้แล้วเหรอไม่ได้ละ
เอ๊ะมันเพี้ยนตอนนี้หน่อยเฮ้ย
มาเพี้ยนแล้วเหรอดีเหรอ
เพี้ยนหน่อยนะเพียงห่างกัน แต่เราไม่ห่างไกล ให้เธอได้รู้ไว้ฉันยังเป็นห่วง อ้ำรอบบ่
อืมได้กัน
อ่ะ
เออ
ฮะ
ตัว
แค่เพียงห่างกัน แต่เราไม่ห่างไกล ให้เธอได้รู้ไว้ฉันยังเป็นห่วง อันนี้น่าจะได้แล้วก็ แค่เพียงห่างกัน แต่เราไม่ห่างไกล ให้เธ ได้รู้ไว้ฉันยังเป็นห่วง
เอาบ่ แต่มันก็บอกเพี้ยนแล้วอ่ะ
ก็ได้แล้วลูกเอาแล้วสู
ได้
ดาวที่เรามองด้วยกัน
อืม
ก็ยังเห็นอยู่ทุกดวงเนาะ
อืม
จันบอยจันบอย
ยังรัก
เอาฟังท่อนนี้หน่อยก่อนเนาะ เดี๋ยวเด้อ เอา
เธอกัน
ไป
แค่เพียงห่างกัน แต่เราไม่ห่างไกล ให้เธอได้รู้ไว้ฉันยังเป็นห่วง
อันผมว่า
อืม
แนะแนะแนะนำ
เอาเลยว่ะ
เอาเลยเลยวะเออ โอเคเดี๋ยวถ้าจบสักสองท่อนได้จะ ส่งไปฟังเปิดคอมท้าไปเลย
ดาวที่เรามองด้วยกันก็ยังเห็นอยู่ทุกดวง
เออ
เนาะไอ้
เออ
ยังรักและเป็นห่วงแค่เพียงแต่เธอ
เออน่ะเออเออ
นี่เนาะ
ก็บอกไอ้แมวจะเอาท่อนหนึ่งไปเลยไงนั่นน่ะ
เอายังตอนนี้เอาเนี่ยเนาะ
ฮะ
ดาวที่เรามองด้วยกัน ก็ยังเห็น
เออเอาเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ยากขนาดแล้ว
ดาวที่เรามองด้วยกัน
โอ้ยอย่ามาซ้อนกันเดี๋ยวนะพวกเด้อ เฮ้ยยังไปวะ
ดาวที่เรามองด้วยกัน ก็ยังเห็นอยู่ทุกดวง ยังรักและเป็นห่วงแค่เพียงแต่เธอ ให้เธอได้รู้ไว้ฉันยังเป็นห่วง ดาวที่เรามองด้วยกัน
เดี๋ยวเด้อ
ก็ยังเห็นอยู่ทุกดวง
น่าน่าจะเห็นเห็น
แค่เพียงห่างกัน แต่เราไม่ห่างไกล ให้เธอได้รู้ไว้ฉันยังเป็นห่วง ดาวที่เรามองด้วยกัน ก็ยังเห็นอยู่ทุกดวง
มันมันมันอย่างมันตัว
ยังรักและเป็นห่วง
นี่อะไรแต่ เอาเด้อเด้อ
อยู่ทุก
เอา
อ่ะ
ดวงอยู่
เอามาเอาเอาใหม่กันละ
ห่วง ดาวที่เรามองด้วยกัน
ด้วยกันนี่ดีกว่าหมู
ก็ยังเห็นอยู่
อืม
เนี่ย
ทุกดวง
อืม
เอออืม
ห่วง เธอไกล
เนี่ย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 นะ เอายัง
ฮะ
ดาวที่เรามองด้วยกัน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ใหม่ <coughs> เอ
อันหนึ่ง
ดาวที่เรามองด้วยกัน ก็ยังเห็นอยู่ทุกดวง ยังรักและเป็นห่วงแค่เพียงแต่เธอ ดาวที่เรามองด้วยกัน ก็ยังเห็นอยู่ทุกดวง ยังรักและเป็นห่วงแค่เพียงแต่เธอ
เอากำกำกำ
รัก ห่วงทางไกล ให้เธอได้รู้ไว้ฉันเธอกัน แต่เราไม่ห่างไกล
มันมีกี่ท่อนก่อน
ให้เธอได้รู้ไว้ฉันยังเป็นห่วง
สามแล้วก็
ดาวที่เรามองด้วยกัน ก็ยังเห็นอยู่ทุกดวง
เนียนกว่าเนียนหรือยังอ่ะ ตัดต่อมันอ่ะเออตานการนี้มันอ่ะ
ยังรักและเป็นห่วงแค่
เดี๋ยวมันจะ
ฮะ
เพียงแต่เธอ
ฟังฟังฟังว่าห่างมัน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 เนียนก่อน เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างสีโทนนะ
รักเรามองด้วยกันเอามองด้วยกัน ก็ยังเห็นอยู่ทุกดวง ยังรักและเป็นห่วงแค่เพียงแต่เธอรักเธอไกล ให้เธอได้รู้ไว้ฉันยังเป็นห่วง ดาวที่เรามอง
เนาะ ได้เนาะ
ฮะ
ด้วยกัน
ระหว่างมันอ่ะ
ก็ยังเห็นอยู่ทุกดวง ยังรักและเป็นห่วงแค่เพียงแต่เธ
เสียงหายใจกับธรรมชาติ
ไอ้ไอ้แมว
อ
ท่อนท่อนสองนี่เปิดเมทรานอมผมกันบ่มันจะเข้าบ่ถูกเลย
ได้กะ
ห่างเพียงกายแต่ใจ
นี่นะ
อ่า
เราไม่
เอาไปเด้อ
เอาเอาใกล้ๆหน่อยๆมา
ลองซ้อมดูเอาซ้อมดู
มาได้ครับ ผมผม
อืม
จะฮื้อโควิด
เอ้า ห่ เพียงกายแต่ใจ
ตาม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 
ห่างเพียงกายแต่ใจเราไม่ห่างกัน อ๋ออ๋อ ห่างเพียงกาย
เดี๋ยวเลยก็ได้ เดี๋ยวตัวเลย
ห่างเพียงกาย แน่นอน
โอ้มาเยี่ยมดังเดี๋ยวเลย ได้ดังอ่ะละ
ฮัลโหล ห่างเพียงกาย
เดี๋ยว
ฮัลโหลจำบอกหูเฮ้ย
อืมกัน กี้เปิด
โอ้ มันมันไล่เนาะ โอ้
ไอแพดตัวเดียวก็สบายแล้ว
ไล่เลย
ห่างเพียงกาย
เดี๋ยวเลย ไม่ไม่ เดี๋ยวตัวเลย
ห่างเพียงกายแต่ใจเราไม่ห่างกัน ยังรักและผูก โอ้จักอะ
ความรักความผูกพันไม่เคยเสื่อมคลาย
ออกอะ ห่างเพียงกายแต่ใจ
เดี๋ยวไม่ไม่
ห่างเพียงกายแต่ใจเราไม่ห่างกัน ความรักความผูกพันไม่เคยเสื่อมคลาย ขอเพียงเธอ เท่านั้นอย่าหวั่นไหว เราจะผ่านวันเลวร้ายเออ
จะได้อะ มันจะได้อะ
ห่างเพียงกาย
เออเดี๋ยวเราถามบอยก่อน
ตัดมันก็ได้กะ
ลืมไปลืมไป เดี๋ยวไปดูอีก
เอาไปท่อนไปเลยก็ได้น้อยแมวเนาะ
จันบอย อันแท็กโทษคีนี่แท็กคืนคีนี่ ไอ้รวมไปแท็กเดียวกันแล้วบอกเอาไปตัดต่อกันเดียวกันหรือว่าจะแยกแยกกันไปเถอะ
มันตัดได้กะ มันตัดไปเลยบอก เฟซทำมันบอกอัน แล้วก็เอาเดี๋ยวเฟซทำมันเอา
ลุงบอยลุงบอย
เฟซไทม์แบบเสียงหาบอย
ปู
เว้ย
สูงมาถึงไหนล่ะกระดาษแบน
โอ้ก็
นะ
โอ้ บอกโอ้ป้าป๋านั่นละ
จัด
มีเวลาเว้ยขายหวยนะ
หาแมวเลยเฮ้ยว่าแมวแบบไว้
งวดนี้เหลือกี่เล่ม
หก
นะ
งวดนี้เหลือกี่เล่มวะ
ไอไอ
สิบสองเล่มนะวันนี้
ไอไอแท็กแท็กเนี่ยแท็กหรือเอาแท็กที่มันขึ้นโทษคีขึ้นอ่ะ
สิบสองเล่มแล้วก็ชุด ชุดห้าใบ
เอาคือไอแยกแท็กหรือว่า
ซาว
เออหรือว่าอย่างก็เอารวมแท็กเดียวกันเนี่ย
ค่าใช้จ่ายนักเลย
<coughs>
โอเคโอเคอันก็เกือบจะเสร็จแล้วอีกนิดนึง นะเอาใหม่โอ้เอานี่เอาใหม่ละ บาย
ฝากดวงดาวเออเออ
มันว่าอะไรก่อน
ห่างเพียงกาย
ห่างเพียงกาย
อ๋อห่างเพียงกายกะ
โอ้ เข้านะแก
นะฮะบอยโซโนเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจอได้ โอ้เนาะ เอาไป
ห่างเพียงกายแต่ใจเราไม่ห่างกัน ความรักความผูกพันไม่เคยเสื่อมคลาย ขอเพียงเออ
เอาเอา
ห่างเพียงกาย
เอาเอากำสองวักก็ได้เนาะแมวเนาะ เอาโซท่อนนี่มัน
เอาตึกเอาตึกเสื่อมคลายก่อนกะ
ห่างเพียงกายแต่ใจเราไม่ห่างกัน ความรักความผูกพันไม่เคยเสื่อมคลาย ขอเพียงเธอ เท่านั้นอย่าหวั่นไหว เราจะผ่านวันเลวร้ายไปด้วยกัน
โอ้
พอกันเนาะ
ห่างเพียงกายแต่ใจเราไม่
เอ้ยเพี้ยนหน่อยเฮ้ย
เอาไหมบอล
ห่างกั
ฮะ
แอนโดรเนี่ยมันพูดมันตังสุรินทร์ไม่รู้เฮ้ย
น ความรักความผูกพันไม่เคยเสื่อมคลาย ความรักกาย
เดี๋ยวเลยลบกัน
ห่างเพียงกาย
ฮะ
เอาเตรียมตัว
ห่างเพียงกายแต่ใจเราไม่ห่างกัน ยังรัก
เออ
ความรักอย่ะ
อะไรอย่างก็หอย
ความรักความผูกพัน
ยังรัก
ความรักความผูกพัน ไม่เคยเสื่อมคลาย
ไม่เคยเสื่อมคลาย
เอายัง
ฮะ
ห่างเพียงกายแต่ใจเราไม่ห่างกัน ยังรัก
ความ
เอาใหม่
เอาแต่ความรักใหม่วะความรักเลยบอกก่อน
ห่าง
หรือว่าอย่างลวดลวดแล้วบอกง่ายดีเนาะ
ฮะเอาเอาทีทีละสองวรรคก็ได้เอาไหมวะ
ลวดแล้วปะ ตัว
ห่างเพียงกายแต่ใจเราไม่ห่างกัน ความรักความผูกพันไม่เคยเสื่อมคลาย
เมื่อก่อนอ้อย
อ่า
ห่างเพียงกายแต่ใจเราไม่ห่างกัน ความรักความผูกพันไม่เคยเสื่อมคลาย
ได้แล้วเหรอเนาะ
กัน
เอาเนาะ
จะคอยเคียงข้างเธอเมื่อก่อน
เออเราจะไม่ทิ้งกัน
เราจะไม่ทิ้งกัน
อยู่ห่างกันแต่เราไม่ห่างไกล
รัก เหรอ
เอาเด้อ
จะคอยเคียงข้างเธอ เราจะไม่ทิ้งกัน อยู่ห่างกัน แต่เราไม่ห่างไกล
เมื่อก่อน
อืม
มันมีน้อยๆก็สวยเดี๋ยวก่อนนะ
เธอเธอ ให้เธอเธอจงมั่นใจ อดทนไว้ จะคอยเคียงข้างเธอ
จักมันฟังเธอก็
เอา
เราจะไม่
นี่จะเอาตรงห้องหรือว่าจะเอาอีก
จะไม่ทิ้งกัน
ฮะ
เอาเด้อ
อยู่ห่าง
นี่เหรอ
ไอ้ที่ว่าจะ
จะไม่คอยเคียง
เอาเด้อ
จะ
จะคอยเคียงข้างเธอ
เนี่ยเอาจะคอยเคียง
มันฟังเกินว่ะ
จะจะจะเอาตรงห้องเลยถ้ามันมันต้องจ้าไปหน่อยดิจะคอยเคียง
อ่า
อ้าวขึ้นห้อง
ข้างเธออีกหรือว่าจะเอาจะคอยอ่ะ
ไม่ได้
เหมือนจะบอกให้ตัน
เอาเอาไอ้แมวเร่ง
อันอันแรกมันเป็นยังไงวะอันแรกอะ
เอาแม เร่งซาวในหูเพิ่มหน่อย เอาเอาเมทรอนอมดังเพิ่มหน่อยก็ได้
ฮะ
เอาเอาเมทรอนอมกับซาวขึ้นมาหน่อย
เดี๋ยวก็ตามหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้วนอันแรกอะเธอจะจะแล้วมันมันมันยาวไง
ถ้าถ้าเอาเหมือนอันอันแรก
อันที่ มันต้องเหมือนกันนะ
อันนี้อันนี้เอาที่ไหนเอา
จะคอยเคียงข้างเธออะ
เราจะไม่ทิ้งกันนะ
เออน่ะ
จะคอยเคียงข้างเธอว่าอันกับอันอันท่อนแรกเป็นจะคอยเคียงข้างเธออย่าบังเหรอ
จะคอย
อ๋อ เออต้องถูกขึ้นเบา
จะคอยเคียงข้างเธอ
ยังไง
ได้อ้วนจะคอยจะคอยอะ
ฮะ
จะคอยเคียงข้างเธอ
เออ จะเนี่ยเอา
จะ
เว้นนะจามเว้น
จะเนี่ยเอาเว้นนะ
เอาอย่างก็
จะเคาะจะคอยเคียงข้างเธออ่ะเพราะว่าอันรอบแรกเขาเอาอย่างนั้นต่อ
จะคอย
เออเออจะจะคอยอีไปเลย
จะแล้วก็เว้นว่ะ
จะค่อย
จะ
จะต้องขึ้นก่อน
คอย
ต้องขึ้นก่อน
จะคอยเคียงข้างเธออ่ะ
ไอ้พวกนี้จะคอยอะไรอ่ะ
จะคอยใช่ใช่
จะคอยเคียง
เออน่ะจะคอยอย่างอย่างเธอว่านั่นน่ะ
มันจะน่วงก็
มาลง
เดี๋ยวกันนะกันนะ
เออเธอเธอเอาท่อนแรก
จะคอย
จะคอยเคียงข้างเธอ
ขึ้นขึ้นจะเร็วกว่านี้หน่อยไอ้พง
อันนี้อย่างเพเนี่ย เพนี่เป็นอ๋อ
จะคอย
จะคอย
อ๋อ
เดี๋ยว
ไอ้พงต้องไวกว่านี้แหมหน่อย
ลองลองเทียบกับรอบแรกคนละ
จะ
เนี่ย
อ๋อ
เออรอบแรกเป็นจะได้อะ
อันนี้ทีวีดูดี
ลองเปิดรอบแรกมาฟังก็ได้
เอาเลย เลย
ฮะ
ดีที่สุดแล้ว
หมายว่าต้องต้องเขาต้องไปซิมไอเอสก่อนหรือซิมทูก็ได้
ชูกันนะ
เออ
เอายัดตัวเลย
มามาแอปเพิ่มเติมเลย
เอาเอาเลยกะ
แต่
จะคอยเคียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้พงยังจะเร็วอยู่
เขามีอย่างเพิ่มเติมอ่ะ
จะเขามันต้องขึ้นก่อนเกินจังหวะนะเออผมขึ้นก่อนเกินจังหวะนะ
แต่บ่ต้องรวบจ้ะนะหมู
ค่อย จะค่อยนี่คือมันรวบ
โอ้ยจบลงเลยเออ
ข้างงอมเลย
ไอ้พงมันจะจะคอย
แต่เดี๋ยวหน้าแต่ล็อกเลย มันแต่ล็อกในหน้า
จะคอย
จะคอยอ่ะ
จะ ขึ้นก่อนเกินจังหวะนะ
เพราะเดี๋ยวงมรูปแบบมันบ่ได้ไอ้วันนี้
จะคอยเคียง
เออนั่นน่ะเออเออ
ไปไปไปทางขวาทางซ้าย
นี่แหละไอ้ฟังรอบแรกแล้วผมเลย
ฟังรอบแรกฟังรอบแรกก่อน
ฮะ
ไอ้ไอ้ไอ้ฟังรอบแรกเลย
บางทีมันงงได้หรอ
รอบแรกเป็นนี้นะ
เอออันใหญ่เลยเนาะ
ฟังรอบแรกก่อน
ไอ้กับประมาณได้หรอน้องไอ้กับเท่ากันนะ
จะคอยอ่ะ แต่ของเรามันจะคอย
ไอ้ที่ใหญ่กว่ากันว่ะ
เนี่ย
เอาใส่ซองงานเนาะ
อ๋อมันเดิมว่า
แตก
เนี่ย
เออได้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 
เป็นแตก
อ๋อ
หกเอ็ดพัน
ขึ้นก่อนเกินจังหวะ
เอ็ดพัน
เนี่ย
หกเอ็ดพัน
จะคอย
เนี่ยเนี่ยรอบแรกเป็นไง
อ๋อ
จะคอย
เอ้ไอ้แมวไอ้ครับผมอ่ะผมเอออ่ะลองผมกลับมา
เนี่ย
จะคอย
ว่าว่า
ฮะ
ให้มัน
อันนี้แน่
เอาแป้งมันนึกว่าตะกล้อง
ดูไม่ได้เด็ด
โอ้ตากล้องนี้เหรอเนี่ยเนี่ยตากล้องอ่ะ
ว่าไป
เดี๋ยวก่อนเถอะ เคลียร์สร้างสายได้สักหน่อย
เนาะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้แมวเนอะ
อ่ะ
เดี๋ยวนะเอาเอาฟังฟังผมรอบอ่ะ
เดี๋ยวเราสอบมา เอาเลย
เอาไปเลยก็ได้
รู้สึก
มันมันกระชับลงไปเนาะ
เนี่ย
มันยัง
อันนี้ตอนที่บัตรโทษมันก่อน
เออตอนนี้รอบแรกที่สูงร้องไว้อ่ะ
เจอ อ๋อ
เราจะไม่ทิ้งกัน
อ๋อ
อ่าไอ้แมวเดี๋ยว
นะ
ตอนนั้นตอนนั้นที่ว่าเจ็ดเจ็ดเนี่ยก็ที่เขาจะขายสามพันนั่นน่ะ
เจ็ดพันเจ็ดพัน
กี่กี่เกาะ
ร้อยสิบแปดกัน
อ่ะอัน
เออเสียดายกว่าแมว
จะได้อ่ะอ้อนมีตังค์
มีมีแล้วก็เฟซบุ๊กของยุทธกับน้ำเลย
จะคอย แล้วก้าวไปด้วยกัน
เอาเลย ลองซ้อมกันก่อนก่อน
จะคอยเคียงข้างเธอ เอาเลยบอ
มันจะอยู่อ่ะ
จะจะคอยเคียงข้างเธออย่าวันบ่ต้องว่าจะคอยอ่ะ
ไปด้วยกัน
จะคอยเคียงข้างเธอ
เออเพราะรอบแรกเป็นจะค่อยอ่ะ จะ
จะคอยเคียงข้าง
เออเออ
เออนะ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 
เธอ แล้วก้าวไปด้วยกัน จะคอยเคียงข้างเธอฮะ
ยังไม่ได้จ้ะ
จะคอย
ไม่ได้จ้ะ
จะคอยเคียงข้างเธอ
จะคอย
จะคอยเคียงข้าง
มันจะติดแล้วกะ
บ่ต้องติดกะจะคอย
จะไปก่อน
จะ
กะจะคอยเคียงข้างเธออีกอะ
จะคอย
ไอ
เพราะว่า
จะ
พอยังขึ้น
ท่อนแรกมันอันน่ะ
คอยเคียงข้างเธอ
จะ
จะคอยอ่ะ
บ่ใช่ว่าจะคอยอีนะ
เอ๊ะตะกี้ยังห้องได้ ด้วยกัน
กินข้าวจะจะไปหน่อยเหรอ
ไปจะคอยเคียงข้างเธอ
จะคอย อ่า
จะคอยเคียงข้าง
จะ จะ จะจะจะ
เออยาละอันนะ เนี่ยเนี่ยเอามากะ
เอ้ย
เอาเลยพร้อมเลย เอาไป
จะคอย
อ่ะ
ไม่ได้
เออ มัน มันจ้าไปเนาะ
นับตรงจะตรงตรงเป็นน้อมพอดีอ่ะ
นับ นับ
คอยกับตรงเป็นน้อมพอดีอ่ะ
เนี่ย ตบจะคอย
จะขอเออ
จะก้อยอยู่เดี๋ยว
จะคอยเคียงข้างเธอ
เอาก่อนน้ำหน่อยกับมันมันมันนับห้องมาตัน
จะคอยเคียงข้างเธอ
เออเออน่ะน่ะอย่างนั้นน่ะ ไม่เลย
ฮะ
เบียร์ก็บอกกินอันเบียร์ด้วยมันหน่อยหน่อยนะ
จะคอย
เสียงแปลกละ
เตอเตอเออ
หรือว่าได้เพิ่มหักหรือไหม
เอาอย่าง
วันนั้นก็เบียร์เข้ามาก็มั้ง
เนอะ
กัน จะคอยเคียง
เออ
อันนี้ก็จะเกิดไปจะนี่ยัง
หรือจะยาวอ่ะ
จะเออมันมันเอ๊ะฮอฮอลลีมูฟนี่อันนี้ออกได้ก่อนไหมอ๋อ
ได้ก่อน
ที่ที่เสียงมัน
เออได้
อ่า
เพลงมันจะว่าง่ายๆของเรา
อืม
อันนี้ถือว่าเร็วแล้วพงเนี่ย
จะ
เดี๋ยวลงไปเชียร์ก่อน
มันมันมีเสียงที่ผมเคยฮ้องไว้แล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้พวกนี่ถ้ากินแล้วน่ะเป็นหักแตกหักแตกนั่น
คือมันมันไม่ได้กินบ่อยมันเตือนมันว่าสามสองคนมันเป็นอย่างว่า
เนี่ย
สามคน
อันเราสามารถรีมูฟออกได้ก็
เอาจะได้ไหม เอาดังไหม
ตอนนั้นกินไม่ได้ก็ถ้าถ้าคนนั้นสูงกินเบียร์ได้นะ
กลัวนะ เออกลัวนะ
แห้งเลย ถ้าคนนั้นตายกินได้
จะคอยเคียงข้างเธอ
เมื่อก่อนนั่นเองเจ้าของดิ
เจ้าของได้กิน
จะคอยเคียงข้างเธอ
เดี๋ยวนะมันโอบเสียงนะ
จะคอย
เออเอาเสียงแล้ว นิดหน่อยเดี๋ยวมันทับไปไปเลยมั้ง เอายัง เลิก
อ่ะ
จะคอยเคียงข้างเธอ เราจะไม่ทิ้งกัน อยู่ห่างกัน แต่เราไม่ห่างไกล
เออ
ได้อยู่ได้อยู่
เออ
ได้อยู่ได้อยู่
มันเพี้ยนเลย
คอยเพียนอยู่
เออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะคอยเคียงข้างเธอ เราจะไม่ทิ้งกัน อยู่ห่างกัน แต่เราไม่ห่างไกล